วิดีโอที่เราจับภาพมานั้นก็อาจจะมีข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ที่เราไม่ต้องการจะเปิดเผยให้กับผู้ชมได้เห็น อย่างเช่น ข้อมูลของอีเมล หรือว่าข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ในการจะเบลอหรือว่าการจะปกปิดข้อมูลส่วนตัวนั้นเราจะใช้ callout นั่นก็คือ callout ชื่อว่าเบลอ พื้นฐานโดยทั่วไปเนี่ยก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการใช้ callout ก่อน นั่นก็คือ สมมติว่าเราจะเบลอหรือว่าจะปกปิดข้อมูลในช่วงไหนนั้นก็ให้เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่แท็บ callout อาจจะคลิกไปที่ปุ่ม add callout หรือว่ากดปุ่มลูกศรลงมาแล้วก็เลือกไปที่ blur จากนั้นเราก็ไปเลื่อนว่าเราจะทำภาพให้มัวหรือว่าเบลอในส่วนของพื้นที่ที่มีข้อมูลส่วนตัวที่เราต้องการจะปกปิด อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ปรับขนาดต่างๆให้พอดี จากนั้นเราก็มาดูในส่วนของ property กันบ้าง Fade in นั้นก็ดูว่าในช่วงที่เราเล่นไปนั้นมันมีการปกปิดได้สมบูรณ์ไหม ถ้าปกปิดไม่สมบูรณ์เนี่ยแนะนำให้ตัดพวก Fade in กับ Fade out ออกไป จากนั้นเราก็มาดูที่ Callout ถ้ามันปกปิดยังไม่สมบูรณ์ แนะนำให้ขยาย ขยายภาพขึ้นมา จากนั้นเราก็ไปที่ step backward กับ step forward จากนั้นก็ค่อยๆกด ดูว่าในส่วนของข้อมูลที่เราจะปกปิดนั้นมันยังแสดงอยู่หรือไม่ ในกรณีที่เราใช้ step backward กับ step forward จนถึงจุดที่เราต้องการ ในส่วนของ callout นั้นมันยังไม่ปกปิดในส่วนของที่เราต้องการจะปกปิด ให้เราคลิกไปที่ callout แล้วก็ลากให้มาชนกับ playhead ในส่วนทางด้านขวาก็เหมือนกัน ในบางส่วนเราอาจจะลองเล่นดูแล้วมันปรากฏว่าในส่วนของ callout เนี่ยปกปิดไม่สมบูรณ์ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ step forward จนดูว่าในส่วนของข้อมูลที่เราต้องการจะปกปิดนั้นมันผ่านเลยจุดนั้นไปแล้ว จากนั้นเราก็มาคลิกที่ callout แล้วก็ลากให้ติดกับ playhead ในส่วนของ Callout ที่เป็นเบลอนั้นเรายังสามารถจะปรับความมัวความชัดได้ ไปที่ intensity จากนั้นก็เลื่อนดูว่าเราจะปรับให้มันเบลอหรือว่ามันมัวมากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่มีหลายๆส่วน เราก็สามารถจะเพิ่มเข้ามาอีกได้ อันดับแรกก่อนที่จะเพิ่มในส่วนอื่นก็คลิกไม่ให้ Active ในส่วนของ Callout เดิมก่อน จากนั้นก็มาคลิกที่ Callout จากนั้นเราก็ปรับก็ใช้การปรับในรูปแบบเดียวกับที่เราเคยปรับมาแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Callout เพื่อทำการปกปิดข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ต้องการให้ผู้ชมได้เห็น